สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel YO My Style นะครับ วันนี้ครับ เราจะมารีวิว gadget ที่มันเฟี้ยวๆที่ผมใช้อยู่ในบ้านครับคืออะไรอยากรู้ไหมครับ นี่ครับ นี่ มันคือถังขยะครับอ่ะตบมือเลยครับรออะไรครับ นี่ครับ ถังขยะ Townew ของแบรนด์ Xiaomi นะฮะ สีขาวเรียบหรูเลยเห็นไหมฮะ Townew เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะฮะ นี่ ทรงเป็นแบบเหลี่ยมๆนะครับ แล้วก็ตัดมนทั้งสองข้างเลยนะฮะ ดูเรียบหรูดีครับ เอาวางที่บ้านวางมุมไหนก็ได้ เป็นเฟอร์นิเจอร์แบบ หรูหราฮะ นี่ครับข้างหลังเห็นไหมฮะ จะมีสวิตช์ power ปิดเปิด แค่นั้นครับ แล้วก็จะมีรูที่ชาร์จแบตนะครับ นี่ผมหยิบให้ดู นี่ครับ สายชาร์จเขายาวประมาณ 8 เมตรได้นะฮะ ประมาณเมตรนิดๆนะฮะ นี่ครับ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ คงไม่ต้องเสียบให้ดูนะโอเคทิ้งไป ความจุอยู่ที่ 3,200 นะครับผม แบตตัวของเขานะฮะ ชาร์จประมาณ 10 ชั่วโมงครับ ใช้ได้ประมาณ 30 วันครับ หรือ 1 เดือน แต่การใช้งานก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนใช้งานนะครับ ว่าใครใช้บ่อยอะไรยังไงก็อาจจะหักลบกันไปนะครับ ผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับ โอเค มา เฮ้ยไปไหนแล้ว นี่ครับ มันทิ้งอย่างนี้ครับ แค่นั้นแหละครับผมล้อเล่นครับล้อเล่นล้อเล่นนะ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันทำงานยังไงนะฮะ ก็นี่นะครับ ปุ่มอันนี้นะฮะ จะเป็นปุ่ม packing เอาไว้แพ็คนะฮะ ส่วนปุ่มนี้ จะเอาไว้ซีลถุงลงมาให้นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ มันจะ ทำการซีลให้ ใช้ความร้อนตัดถุงให้นะครับ โอเค ถ้ามีเสียงอย่างนี้แปลว่า มันซีลเสร็จแล้ว เราก็แค่เอาอันนี้ครับ เปิดขึ้น เห็นไหมฮะ จะเป็นอย่างนี้ฮะ แล้วก็ ยกออก ไปทิ้งได้เลย แล้วก็ปิดฝาลงมา ส่วนปุ่มนี้ครับ Replace นี่ครับ เรียบร้อยครับใช้งานแค่นี้ครับผม เป็นไงบ้างครับกับการรีวิวถังขยะอัจฉริยะ Townew ตัวนี้นะครับทุกคนอาจจะสงสัยว่าตัวแรกกับตัวนี้ มันต่างกันยังไงเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดู ผมก็มีเหมือนกัน นี่ครับ อันนี้เป็น Townew T1 นะครับ ตัวแรกที่ผมซื้อคือตัวนี้ตัวที่2คือตัวนี้ ตัวนี้ไม่มีฝาปิดตัวนี้มีฝาปิดระบบเซ็นเซอร์นะครับโอเค ข้างหลัง ปุ่ม power ครับปิดเปิดแล้วก็อะแดปเตอร์หัวกลมแค่นี้นะครับ มาดูขนาด ก็ขนาดต่างกันนิดหน่อยครับ สูงกว่าต่ำกว่านิดหน่อย แล้วก็2ตัวนี้ ใช้ถุงขยะเหมือนกันครับเอาให้ผมให้ดูดีกว่า ถุงขยะมันเป็นแบบนี้นะฮะนี่นะฮะ ผมซื้อมากล่องหนึ่งมีอย่างเงี้ย6อันประมาณ600หรือ600กว่าบาทจำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ คืออันนึงเนี่ย จะใช้ได้ประมาณ20ถุง25 26ประมาณเนี้ยแล้วแต่การใช้งานครับก็คือ อันเนี้ยไม่ใช่ว่าถุงเดียวแล้วมันหมดเลยนะ คือมันมีอยู่ในเนี้ยอยู่ที่เราใช้ครับว่าเราทิ้งขยะเยอะมากน้อยเท่าไหร่มันก็จะซีนไปซีนทิ้งไปเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือใช้ได้ทั้ง2รุ่นเลยถ้าเราซื้อมาใช้ได้ทั้งรุ่นนี้แล้วก็รุ่นนี้ใช้ได้ทั้งคู่เลยนะครับนี่นะฮะไปหาซื้อได้ Shopee นะฮะไม่ใช่ว่าซื้อถังขยะมา แล้วไม่มีถุงก็ใช้ไม่ได้นะครับต้องมีถุงของมันด้วยนะฮะใช้ถุงตามบิ๊กซีโลตัสอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปนะครับว่าถังขยะ Townew 2ตัวนี้เราควรใช้ตัวไหนกันแน่นะฮะ ถ้าถามผมผมชอบ2ตัวเลยนะฮะผมว่ามันสวยเรียบหรูดูดีการใช้งานมันสะดวกสบายนะก็เหมาะกับคนขี้เกียจมัดถุงใส่ถุงอะไรเงี้ยใครขี้เกียจก็ต้องใช้แบบนี้ครับผมนะเดี๋ยวผมขอสรุปบอกราคาก่อนแล้วกันนะตัวนี้ได้มาจาก Alipay นะฮะประมาณ 2,700 2,800 ส่วนตัวนี้ได้มาจาก Shopee ได้มา 1,700 1,800 ครับผม ก็ลองดู2ตัวนี้ใครชอบตัวไหนก็ลองไปจัดกันได้นะครับผมสุดท้ายนี้ขอฝากช่องหน่อยนะครับผมฝากติดตามช่องผมหน่อยนะครับชื่อช่องว่า YO My Style อีกครั้งนะครับ YO My Style นะฮะ กดตรงนี้ผมหน่อยนะครับ โอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ